ก็วัตถุดิบมีไข่ไก่ ก็ มี น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ จะเอาจะซื้อเป็นน้ำหรือทำเองก็ได้แล้วก็อันนี้ก็หอมแดงแล้วก็น้ำตาลปี๊บ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็น้ำปลา เราจะเขียนเอาไว้ให้นะจ๊ะนี่ตามนี้เลย สูตรที่ใช่ใครก็ชอบ ต่อไปก็ ใส่ น้ำมัน นี่น่าจะบอกคืออันดับแรกอะ เราอะ คืออันเนี้ยคลิปนี้คือต้องเอาไข่ลงไปใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้จริงอะต้องเอาไข่ไปต้มก่อนประมาณ10 นาทีแล้วก็นองน้ำเย็นเราให้เอาไข่มาทอดตามคลิปนะจ๊ะ แต่ว่าลืมเอาคลิปนั้นมาขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พอไข่ได้ที่แล้วนะคะก็ มาตักใส่ถ้วยกันนะจ๊ะ ถ้วยวิไหนอ่ะ มาแล้วจ้า เราใส่ถ้วยพักไว้ครับเพราะเราจะมาทำน้ำจิ้มกันต่อ บอกเลยแซ่บ อันนี้มาหั่นไข่ไปก่อนหั่น เป็นครึ่งหนึ่งตามคลิปเลย เฮ้ย เดี๋ยว นะดิสปะ ต่อไปเราก็จะเอา เด็กกับริ ลงไป ทอดไว้ก่อน ให้มัน แบบว่า กู งี้ alright ขึ้นแล้ว โอ้โหย ว่าเอาออกมาไม่ออกเลยจ้ะก็ยัง เดี๋ยวก่อน
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบช่วยด้วยช่วยด้วย
ต่อไปนี่หลังจากได้ที่แล้วเราก็จะมาพักใส่ถ้วยเอาไว้เหมือนเดิมนะทุกคน เพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะเราจะทำน้ำจิ้มมันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ เอาไปพักไว้ก่อนจ้า นี่ตัดออกดิแม่งนานวันลีลา ตุ๋ย หาลานอุ้ยสวยอ่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะสูตรเด็ดสูตรที่ใส่ไข่ก็ชอบน้ำตาลปี๊บใส่ไปเลย ใส่หลายเสียบหลาย อันนี้เราก็จะใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ คือมันก็หมดถ้วยแหละแต่ก็ไม่เข้าใจว่าจะใส่ทีละนิดทีละน้อยทำไมงง ดูใส่ไป มาได้ มาได้อยู่ ทำอะไรนี่ ก็มาคุลีคุลีคงคุณให้ น้ำตาลละลายนะคะ แต่ในถ้วยทำไมไม่ใส่ให้หมดเราค่อยคุณอ่ะ เออ ทำไปเอาไปเอาไป ทำตามกันได้นะทุกคน สูตรนี้ อร่อยถูกใจคนไทยทุกคนนะคะ เมื่อไหร่ เพื่อ งง สุดท้ายก็ใส่หมดอยู่ดีนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็คนๆไปอ่ะ นี่พอได้ประมาณนี้แล้วก็ถูได้ที่นะเสียมต้านหน่อย แล้วก็ใส่ นี่น้ำมะขามลงไปแต่ขอเตือนเลยอย่าใส่เยอะอย่างนี้นะฮะ เพราะแม่งเปรี้ยวที่ไต ใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่3ช้อนได้นะเปรี้ยวมาก แต่ใครที่ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็2ช้อนนี้ก็เปรี้ยวสัก1ช้อนครึ่ง ใส่เม็ดลงไปอีก มันเป็น signature ของพวกเรานะฮะทุกคน ใส่ไปเพิ่มอรรถรส ในการกิน ลุ้นว่าใครจะตัดโดนเม็ด เพื่อลงคออะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็จะคนจนมันหนืดนะฮะ อุ้ยแม่งสีหน้าอีจัด คนคนคนไปจ้า คนจนแบบว่า จากที่มันเดี๋ยวมันจะหนืดขึ้น ให้แบบ ให้มันได้ที่กลิ่นมันเริ่มเป็นเนี่ย
A few moments later.
นี่เป็นไง แล้วอันนี้จริงอ่ะ อันนี้คือน้ำปลานะทุกคนน้ำปลาเราใส่ได้ตั้งแต่แรกเลยแต่อันนี้ลืมค่ะลืมมาใส่ที่หลังนะทุกคน ก็ใส่ไป ให้แบบชอบรสชาติไหนก็ใส่ไปเลยชอบหลายนะก็ใส่หลาย ชอบหลายใส่หลายใส่หลายเสียบหลาย แต่นั่นแหละ นี่เราว่าคนคนคนไปนะครับทุกคน สีเริ่มมากลิ่นเริ่มใช่ ไม่ไหม้อ่ะ โย นี่ประมาณนี้ถือว่า ได้ที่นะทุกคน โอ้ยคนเล่นทำไมวะเนี่ย หลังจากนั้นก็เสร็จแค่นี้ค่ะแต่ว่า เราต้องเอา ไข่มาก่อนแต่เมื่อจะไปเอาไข่เนี่ยคนเล่นทำไมวะ เออ คนไปคนไป คนทำไม แล้วเราว่าจะไปเอาจานที่ใส่ไข่เราที่เราพับไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปมานะฮะทุกคนเพื่อ เราจะเอาน้ำจิ้ม มาใส่ราดลงไป เมื่อไหร่จานจะมา นี่ อันนี้ไข่ที่เราเตรียมไว้นะฮะ น่าอีส แล้วก็ราดลงไปเลย ใส่หลายเสียบหลาย นี่ สีสวยจัด แล้วก็ทุกคนยังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวมาเราต้องไปเอาอันนี้ก่อนเป็น signature ที่เราทำไว้นี่ พริกแห้งกับหอม ใส่ลงไป บอกเลยแม่งอร่อย นี่สำนีลาจบการรีวิวจ้าขอบคุณค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ